จริงๆผมอยู่ข้างล่างเนี่ยผมเห็นวันที่รถเขาวิ่งขึ้นมาเนาะแล้วเราก็ตกใจว่ามันอะไรอะยังสงสัยเหมือนกันวันที่เขาขึ้นมาเราก็เห็นรถเราก็แปลกเราก็ไม่รู้มันอะไรตอนแรกจะบอกว่าตู้คอนเทนเนอร์ทำไมมันไม่เป็นเหลี่ยมๆตามที่เราเข้าใจ เพราะว่าคนธรรมดาเขาทำไม่ได้นะฮะเพราะเพราะว่ามันราคามันคงจะไหลสตังค์นะฮะ
ครั้งแรกแต่ผมไม่เห็นนะนะแต่ผมเห็นแต่จากในข่าวที่ลงในสื่อโซเชียลอะว่ามีที่พักแคปซูล แล้วก็ถ่ายภาพ ภายในให้ดูว่าเป็นอย่างนี้ครั้งแรกผมยังไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหน เขาแจ้งว่าอยู่แสมสารตัวผมยังไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหน จนมาสอบถามกันว่ามันอยู่ตรงนี้แต่เคสนี้ผมไม่รู้ว่าเขาทำถูกกฎหมายหรือเปล่าผมไม่ทราบ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันครับ รายการที่จะตีแผ่ทุกเรื่องทุจริตและคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ รวมถึงการป้องกันและปราบปรามจากทางภาครัฐนะครับ ผู้ชมครับ ทรัพยากรธรรมชาตินั้นถือว่ามีความสำคัญในการพัฒนาประเทศของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจสังคม หรือแม้แต่กระทั่งสิ่งแวดล้อมก็ตามนะครับ ซึ่งวันนี้เราพาผู้ชมมาอยู่กันที่ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีครับ ซึ่งวันนี้ทางปปชนั้นได้มีการลงพื้นที่มาสำรวจ ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการทำงานของทางปปชนะครับ ในเรื่องของการที่มีรีสอร์ทหรูนะครับ มาลุกล้ำที่เขาแสมสาร ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูในกระบวนการทำงานของทางปปชนะครับ ว่าจะมีความยากง่ายอย่างไร รวมถึงกระบวนการในการที่จะเอาผิดกับผู้ที่กระทำความผิด คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันสัปดาห์นี้ครับ ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราอยู่กับท่านภูเทพทวีโชธนากุลนะครับซึ่งท่านเป็นผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปชครับสวัสดีครับท่าน
ครับ สวัสดีครับ
เหตุผลที่เราลงมาในพื้นที่แสมสารวันนี้ครับท่านมาดูในเรื่องไหนยังไงบ้างครับ
ก็เรามาดูในเรื่องกรณีมีการชี้ช่องแจ้งเบาะแส แล้วก็ปรากฏตามสื่อต่างๆนะครับว่ามันมีการบุกรุกเข้าไปครอบครองที่ที่เป็นที่ของทางราชการ
ครับ ครับ
ซึ่งจะเป็นที่ธนารักษ์อย่างนี้นะครับที่เขามอบหมายให้อยู่ในความดูแลของหน่วยราชการบางหน่วยครับ
อืม ครับ แล้วพฤติการของการกระทำความผิดแบบนี้ครับคือมันเริ่มต้นยังไงบ้างครับท่าน
ก็เราทราบว่ามันเป็นที่ที่กรมธนารักษ์ส่งมอบให้ทางกองทัพเรือดูแลนะครับทีนี้
อืมครับ
เมื่อเป็นที่ที่กองทัพเรือดูแลเนี่ยการใช้งานก็ต้องเป็นในภารกิจราชการของกองทัพเรือ
ครับ
แต่ปรากฏว่ามันมีภาพที่ปรากฏออกไปก็มีในส่วนของเอกชน
ครับ
หรือว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาเข้าไปพักอาศัยหรือไปประกอบอาชีพอยู่ ตรงนี้มันก็เลยเป็นข้อผิดสังเกตครับว่าเมื่อเป็นพื้นที่ของทางราชการ
อืม ครับ
การที่ใครจะเข้าไปทำเนี่ยมันจะต้องได้รับการอนุญาต แล้วการรับอนุญาตเนี่ยจะต้องอยู่ในขอบเขตวัตถุประสงค์ของการใช้ที่
อืม
ก็คือวัตถุประสงค์จะต้องเป็นเรื่องของประโยชน์เป็นหลักก่อนนะครับ
อือฮึครับ
ถ้าทำธุรกิจต้องไปดูรายละเอียดปลีกย่อยว่าหลักการเนี่ยที่เนื่องจากเป็นที่สาธารณะนะครับหลักการก็คือว่าหนึ่งราชการใช้ประโยชน์เป็นหลักสองถ้าเกิดจะให้ทางพี่น้องประชาชนใช้เนี่ยจะต้องเป็นเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพ
อือฮึครับ
โดยไม่ใช่เป็นเรื่องค้าขายแสวงหากำไร
อืม
เป็นหลักนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องมาตรวจสอบว่าหนึ่ง มีการขออนุญาตไหมนะครับ
ครับ
ถ้าไม่มีการขออนุญาตแล้วมันมีกระบวนการที่เอกชนเข้าไปอย่างเงี้ย
ครับ
หน่วยงานที่รับผิดชอบมีการตรวจสอบไหมแล้วมีกี่หน่วยงานที่ต้องทำหน้าที่ตรวจสอบในส่วนนี้ครับ
อือฮึ ครับแต่ในกรณีนี้คือได้มีการขออนุญาต แต่ว่ายังไม่ได้รับการพิจารณาอันนี้ถูกต้องไหมครับท่าน
เอ่อคำว่ามีขั้นตอนการได้รับอนุญาตเนี่ยต้องมาดูก่อนนะครับ
ครับ
ถ้าเพียงแต่คือยื่นคำร้องขออนุญาต แต่ยังไม่ได้รับการอนุญาตนั่นคือยังไม่ได้รับอนุญาตนะครับเพราะงั้นเนี่ย
อืม
เอ่อจะมีอาจจะมีข้อเท็จจริงบางส่วนว่าในกรณีขออาจจะให้ข้อมูลว่าผมยื่นคำร้องขออนุญาตแล้วนะ
อาครับ
เราก็ต้องไปดูต่อครับคุณยื่นคำร้องแล้วเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาอนุญาตหรือยัง เช่นถ้าเป็นเจ้าหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลพื้นที่เขาออกหนังสืออนุญาต
อืม ครับ
ให้คุณใช้หรือยังนะครับสองถ้าออกอนุญาตให้ใช้แล้วเนี่ยหน่วยงานอื่นล่ะที่เป็นหน่วยงานที่ต้องเกี่ยวเรื่องสาธารณูปโภคเนี่ย
ครับ
เวลาเขา ดำเนินการให้เนี่ยเขาดูว่ามันมีหนังสืออนุญาตถูกต้องครบถ้วนหรือไม่นะครับ
อืมครับ
เบื้องต้นเราที่เราสอบถามนะครับได้ข้อมูลใน
ครับ
เป็นข้อมูลทางทางเชิงการข่าวเนี่ยทราบว่ายังไม่มีผู้ใดได้รับใบอนุญาตนะครับ
อ๋อครับ
ตรงนี้จึงเป็นหน้าที่ของทางปปช.เองที่ลงมาดูในดูในพื้นที่แล้วเราก็จะประสานให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาชี้แจงหรือถ้าเขาติดขัดในเรื่องข้อระเบียบข้อกฎหมายเดี๋ยวทางสำนักงานปปช.ก็จะช่วยแนะนำให้นะครับ
ครับ อืม ครับ
ภาพพจน์ของปปช.เนี่ยอาจจะมองว่าเห็นแต่มีการในเรื่องปราบปราม
ครับ
เอาบุคคลเข้าสู่การพิจารณาในชั้นศาลแล้วก็ถูกลงโทษแต่จริงๆอีกภารกิจหนึ่งที่เป็นภารกิจสำคัญก็คือภารกิจป้องกันการทุจริตเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงกลับมาดูนะครับว่า
อืม ครับ
เราต้องมองกันว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเองไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หลักการก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในกรอบระเบียบวินัยเพราะงั้นเนี่ยการที่หน่วยงานปปช.เราลงมาช่วยตรวจสอบเนี่ยเราไม่ได้ลงมาเพื่อจะฟาดฟันอะไรก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งว่ามันอาจจะเกิดจากการไม่เข้าใจในข้อกฎระเบียบหรือไม่
ครับ อืม อื
หรือมีข้อติดขัดในพื้นที่
ม ครับ
ในเรื่องของพี่น้องประชาชนที่เขาอาจจะอยู่มานานจนทั้งเข้าใจผิด
อ๋อ
ว่าตรงนี้เป็นที่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับการที่เราลงมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเพื่อจะกระตุ้นเตือนให้หน่วยงานในพื้นที่เนี่ย
ครับ อือฮึ
ช่วยทำความเข้าใจกับพี่น้องว่า
ครับ
ถ้ามันเป็นพื้นที่ที่เป็นของทางสาธารณะพื้นที่ทางราชการการจะเข้าใช้ประโยชน์อะไรเนี่ยต้องได้รับอนุญาตนะครับ
อื ม
ถ้าหากยังไม่ได้ดำเนินการนั้นเนี่ยก็ควรจะแนะนำทำความเข้าใจให้มีการดำเนินการให้ครบถ้วนขั้นตอนนะครับ
ครับ อืมครับ
ก่อนที่มันจะก้าวล้ำไปถึงขั้นตอนทำผิดกฎหมาย
ครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็หลังจากลงมาแล้วเก็บข้อมูลนะครับ
ครับ
เราก็จะมีในหน่วยของเราเองก็คือทางปปช.ภาคสองกับ
ครับ
ปปช.ชลบุรีนะครับก็จะดำเนินการติดตามประสานงานกับหน่วยงานที่มันจะมีหลายหน่วยหลายกฎหมายหลายฉบับเกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของหน่วยงานหลักที่เป็นเจ้าของพื้นที่ก็คือทางฐานทัพเรือ
อืม ครับ
สัตหีบนะครับหน่วยงานที่สองอาจจะเป็นเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ท่านต้องดูเรื่อง
อืม
ตามต้องดูเกี่ยวเรื่องที่สาธารณะ
ครับ
หรือการออกใบอนุญาตให้มีการก่อสร้างนะครับหรืออาจจะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวสาธารณูปโภคว่าท่านมีการอนุญาตใช้น้ำให้ไฟเนี่ย
อืม ครับ
ถูกต้องไหมมีมีการขออนุญาตถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรครับก็ตอนนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าทางหน่วยงานเนี่ยต้องไปทำความเข้าใจว่า
อืม ครับ ครับ
ที่ที่พี่น้องประชาชนบางส่วนอาจจะเข้ามาจับจองอยู่อาศัยหรือประกอบธุรกิจเนี่ยมันเป็นที่ของทางราชการนะ
ครับ
นะครับถ้าเป็นที่ของทางราชการเนี่ยต้องทำความเข้าใจว่าการจะใช้เนี่ยก็อย่างที่เมื่อสักครู่เราบอกถ้ามันมีขั้นตอน
อืม
ต้องไปยื่นเรื่องอะไรก็ท่านดำเนินการให้ถูกต้องซะนะครับ
ครับ
บางเรื่องถ้าดำเนินการไม่ถูกต้องแต่มันสามารถแก้ไขได้โดยฝ่ายปกครองหรือฝ่ายท้องที่ดำเนินการก็รีบดำเนินการ
อือฮึ อืม
นะครับ บางเรื่องถ้าแก้ไขไม่ได้ก็มันจะมีลำดับทางกฎหมายเขาเขียนขั้นตอนไว้อยู่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตรวจสอบนะครับว่าหนึ่ง เจ้าหน้าที่ของรัฐเองในส่วนที่เกี่ยวกับการออกการอนุญาตต่างๆเราก็ต้องมาตรวจว่าการออกอนุญาตนั้นน่ะมันครบเงื่อนไขครบขั้นตอนไหม
อือฮึ ครับ
คุณสมบัติของคนที่จะไปขอเนี่ยเขาครบถ้วนไหมถ้ามันมีกำหนดไว้ท่านได้ตรวจครบถ้วนหรือเปล่าถ้าตรวจไม่ครบถ้วนก็อธิบายมาว่าเป็นเพราะอะไรครับ
อือฮึ ครับ อืม
ถ้าเป็นกรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐรู้อยู่แล้วว่าตัวเอกชนไม่มีสิทธิ์
อือฮึ
เข้าใช้นะครับแล้วยังไปฝืนออกใบอนุญาตอนุญาตให้มันก็มีโทษในเรื่องของถ้าเป็นความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็มีโทษทางอาญาทั้งในส่วนของโทษจำคุกและก็โทษปรับครับ
ครับ อืม
แล้วก็โทษทางวินัย
โอ้โฮโทษทางวินัย
ครับ
ซึ่งตอนนี้ปปชก็เอาจริงในเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
ก็ตอนนี้เราทำทั่วประเทศนะครับเพราะว่าภารกิจหลักในเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับที่สาธารณะหรือที่ทางที่เป็นของทางราชการดูเนี่ยหลักการก็คือมันเป็นเรื่องของประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ของพลเมืองทั้งประเทศ
ครับ ครับ อืม ครับ
ถ้าหากปล่อยให้ไปอยู่ใช้ประโยชน์กับกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่เป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนบางทีเห็นก็มีเกิดความสงสัยเช่นมันเป็นที่ภูเขาที่ลาดชันหรือว่าเป็นที่ที่ติดริมน้ำริมคลองซึ่งมันน่าจะเป็นที่สาธารณะอย่างเนี้ยแต่ปรากฏว่ามีคนไปจับจองแล้วก็หวงกันไว้ใช้
อือฮึ อือฮึ ครับ
โดยตนเองอย่างเงี้ยเขาก็ชี้ช่องแจ้งเบาะแสมานะครับ
อ๋อ ทีนี้เห็นใน Social เขาบอกอุ๊ยทางปปชเนี่ยลงมาลงมาถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วก็กลับไปท่านมีอะไรจะบอกกล่าวในเรื่องนี้ไหมครับท่าน
การลงมาดูพื้นที่เกิดเหตุเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทำงานนะครับ
ครับ
อย่างที่นำเรียนว่าเราก็ต้องเอาข้อมูลไปสังเคราะห์
ครับ
ถ่ายรูปเก็บแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าปปชจะทำเองทุกเรื่องบางเรื่องถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยหน่วยงานในพื้นที่เขาไม่ได้ปล่อยปละละเลยแต่เขาไม่ทราบนะครับพอเราลงมาแล้วให้ข้อมูลปั๊บหน่วยงานเขาลงไปปฏิบัติเขาดำเนินการขับเคลื่อนตรงนี้ก็ถือว่าเขาไม่ได้ละเว้นปปชก็ไม่ได้ทำอะไรแต่ในบางเรื่องถ้าเราเห็นว่าลงมาแล้วข้อเท็จจริงปรากฏแล้วหน่วยงานยังละเลยเพิกเฉยไม่ทำอันนี้ปปชก็ต้องดำเนินการต่อไปตรวจสอบไต่สวนว่ามีเจ้าที่ของรัฐร่วมกับเอกชนกระทำผิดหรือไม่ปปชทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน
อือฮึครับ ครับ อือฮึ ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารเองหรือองค์กรอิสระด้วยกันนะครับหรือพี่น้องประชาชนตอนนี้เราก็มีเครือข่ายของพี่น้องประชาชนช่วยชี้ช่องแจ้งเบาะแส
ครับ
ชมรมสตรองที่อยู่ทั่วประเทศนะครับหรือว่าเครือข่ายอสมหรือเครือข่ายที่เกี่ยวกับการช่วยในเรื่องของป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอันนี้ก็ถือว่า
อืม
เป็นหน่วยงานเป็นพี่ภาคประชาชนที่จะช่วยการทำงานในเรื่องสอดส่องเรื่องทุจริตนะครับปปชเองเนี่ยก็มีอัตรากำลังในเรื่องของการดำเนินคดีทุจริตประมาณพันอัตราเอง
ครับ ครับ
ถ้าจะไปดูทั่วประเทศเนี่ยก็คงไม่ไหวเพราะว่าในเรื่องของภารกิจเจ้าที่ป้องกันเองเราก็มีสามร้อยกว่าอัตราเพราะงั้นเนี่ยจึงมีความจำเป็นต้องทำงานร่วมมือทุกภาคส่วนแล้วก็ขอจะฝากให้พี่น้องประชาชนนะครับว่า ถ้าเราพบเรื่องการกระทำที่ไม่ถูกต้องของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับผม
นะครับหรือว่าสงสัยว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐไปร่วมมีส่วนเกี่ยวข้องก็สามารถชี้ช่องแจ้งเบาะแสมายังสำนักงานปปช.ได้ซึ่งสำนักงานปปช.เองก็มีอยู่ทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมาร้องที่ส่วนกลางหรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ปปช.ชี้ช่องแจ้งเบาะแสก็ได้
ครับ
มีทั้งในส่วนของชี้ช่องแจ้งเบาะแสโดยปกปิดชื่อเป็นความลับหรือประสงค์จะเปิดเผยชื่อก็ได้แต่ปปช.ก็มีระบบเก็บข้อมูลดังกล่าวเป็นความลับอย่างดีครับ
อืม ครับ ครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องของข้อมูลจะถูกนำไปใช้หรือว่า อ่า ความปลอดภัยในการที่เราจะแจ้ง
คือระบบค่อนข้างจะรัดกุมนะครับ
ครับ
เราจะมีการคุ้มครองข้อมูลของพยานหรือผู้ชี้ช่องแจ้งเบาะแสเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญกฎหมายปปช.ก็แรงว่าถ้าบุคลากรของปปช.เองเอาข้อมูลเหล่านี้ไปเปิดเผยเนี่ยต้องรับโทษสองเท่า
ครับ โอ้สองเท่าเลยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ วันนี้ก็ได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับ ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณนะครับท่าน
ครับสวัสดีครับ
ครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่กับท่านมงคลศรีสว่างครับ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักไต่สวนคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ สวัสดีครับท่าน
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คดีที่มีความผิดเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ ที่จังหวัดชลบุรีครับ มีเรื่องไหนยังไงที่น่าจับตามองไหมครับท่าน
อ๋อ ก็จริงๆ ถ้าในความรับผิดชอบของ พื้นที่ของภาคสองเองนะครับ
ครับ
หรือว่าของจังหวัดชลบุรีเนี่ย ก็จะมีคดีใหญ่ๆที่สำคัญเนี่ย หลายเรื่องนะครับ ซึ่งเร็วๆนี้ก็น่า น่า น่าจะมีข่าวนะครับน่าจะมีการแถลงข่าวให้ทราบนะครับ
อื ม ครับ
แต่ว่าก็ยังจะขอยังไม่เปิดเผยรายละเอียดแล้วกันนะครับ แต่ในส่วนของสำนักไต่สวนคดีทรัพยากรส่วนกลางเนี่ย
ครับ
ในพื้นที่ชลบุรีที่เป็นคดีอยู่ตอนนี้เรายัง ยังไม่ยังได้ยังไม่มีการไต่สวนนะครับ ยังไม่มีการไต่สวนในพื้นที่นี้นะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วทางภาคหรือทางจังหวัดเนี่ย
อืม ครับ
มีศักยภาพที่จะดำเนินคดีในพื้นที่นี้ได้อยู่แล้วครับผม
อืม ครับ อย่างกรณีที่มีการลุกล้ำบนที่บนเขาแสมสารเนี่ยครับ
ครับ
เอ่อ มันมีการทำลายธรรมชาติไปยังไงบ้างไหมครับท่าน
ในพื้นที่นี้เท่าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบดูจากเมื่อวานนะครับ
ครับ
ก็มีอยู่สองส่วนนะครับ มีอยู่สองส่วนก็คือถ้าจากจุดที่เราเดินไปพร้อมสื่อมวลชนเนี่ย
อืม
ก็จะปรากฏว่าทางฝั่งซ้ายมือเนี่ย
ครับ
ก็จะมีชุมชนที่เป็นชาวบ้านเนี่ยอาศัยอยู่ซึ่งปลูกบ้านอยู่ติดกันนะครับ
อืม
เข้าใจว่าพื้นที่บริเวณนี้น่าจะมีการอาศัยอยู่มานาน อยู่ในพื้นที่เพื่ออาศัยอยู่จริงนะครับ
อืม ครับ
ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะมีสภาพเป็นป่าไม้ ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าที่อยู่ในใน ในขั้นตอนของการฟื้นฟูเพื่อให้ให้มีความสมบูรณ์
อื
ของป่าไม้อยู่นะครับ
ม
ซึ่งพื้นที่เนี้ยมันควรเป็นพื้นที่ที่จะต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ
อืมครับ
แต่ก็จากการลงพื้นที่ดูเมื่อวานก็มีการเข้าไปบุกรุกนะครับในการทำรีสอร์ทอยู่หลาย
ครับ
หลายรายอยู่เหมือนกันนะครับ ครับ
อืม ครับ
จริงๆแล้วในส่วนของชาวบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ย ถามว่าในในแง่ของเจ้าของพื้นที่คือฐานทัพเรือเองเนี่ยแต่ในในส่วนที่เป็นคดีเนี่ยถือว่าฐานทัพเรือทำทำหน้าที่ของตัวเองได้รวดเร็วนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้องขอชื่นชม แต่ในส่วนของ การรายอื่นๆ หรือว่าที่อยู่อาศัยอื่นๆอีกในทั้งสองทั้งสองฝั่งเนี่ยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ย
อือฮึ
ฐานทัพเรือในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่ก็จะต้องเข้าไปดูเข้าไปตรวจสอบดูด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่าฐานทัพเรือเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจอยู่หน่วยเดียวนะครับเพราะมีอำนาจเฉพาะในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่มีหน้าที่ดูแลเท่านั้นเอง
ครับ อือฮึ
แต่อำนาจในการที่จะกำหนดว่าใครจะเข้าอยู่อาศัยได้ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อยู่ที่ธนารักษ์ด้วยนะครับธนารักษ์จังหวัดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสองหน่วยงานเนี่ยจะต้องบูรณาการร่วมกันในการที่จะไปดูว่า เพราะว่าเงื่อนไขในการต้องอย่าลืมว่าพื้นที่บริเวณนี้
ครับ
มันมีมีลักษณะของความเป็นที่ดินของรัฐเนี่ยสองส่วน
ครับ
นะครับที่เป็นลักษณะของพื้นที่ดินห่วงห้ามก็คือหนึ่งเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินประเภท สงวนไว้เพื่อประโยชน์ของทางราชการ คือใช้ในฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ
อืม ครับ
อันนี้เป็นพื้นที่ห่วงห้ามอยู่แล้ว อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีสภาพเป็นป่าไม้นะครับ ซึ่งเป็นป่าไม้ตามพระราชบัญญัติ พระราชบัญญัติป่าไม้สองสี่แปดสี่นะครับในความหมายก็คือเป็นพื้นที่ห่วงห้ามอีกอีกประเภทหนึ่งนะครับซ้อนกันอยู่สองลักษณะ
อือฮึ
ทีนี้ถามว่าพื้นที่ห่วงห้ามลักษณะเนี้ยประชาชนเข้าไปอยู่อาศัยได้ไหม
อะฮะ ครับ
เมื่ออยู่ในความดูแลของธนารักษ์และฐานทัพเรือเนี่ยมันก็จะต้อง เป็นไปตาม ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดหาประโยชน์ ในพื้นที่ในที่ดินราชพัสดุนะครับ
ครับ
ซึ่งบริเวณถ้าเป็นในส่วนของการชาวบ้านทั่วไปที่เคยอยู่อาศัยมาแล้วเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยต้องไปฐานทัพเรือและธนารักษ์ก็ต้องไปดูว่าที่อยู่กันเนี่ยได้มีการเช่าถูกต้องไหมหนึ่งให้เช่าได้ไหมนะครับเขามีคุณสมบัติหนึ่งไม่มีที่อยู่ไหมไม่มีที่อยู่อาศัยหรือไม่อันนี้คือคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ถ้ามีคุณสมบัติอย่างเงี้ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะขอเช่าแต่ต้องเช่าให้มันถูกต้องนะครับเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าที่ดินตรงนี้มันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินเป็น
ครับ
เป็นพื้นที่ดินที่ ส่วนรวมของคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึ่ง
อือฮึ
แต่คนไทยทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นเราก็ต้องถือว่าเป็นคนไทยชาวบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการดูแลจากรัฐด้วยนะครับแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
มันก็ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับก็คือหนึ่งมีคุณสมบัติไหมนะครับถ้ามีคุณสมบัติอย่างชาวบ้านที่ปลูกบ้านติดเรียงกันเนี่ย อันนี้แสดงแสดงได้อย่างหนึ่งว่าเอ๊ะเขาไม่มีที่อยู่อาศัยหรือเปล่าถึงต้องมาอยู่แต่อย่างนี้อันนี้เขามีคุณสมบัติที่จะเช่าได้แต่ถามว่าธนารักษ์และฐานทัพเรือก็ต้องไปดูว่า
อืม
สัญญาเช่ามันถูกต้องไหมมีการทำสัญญาเช่าหรือไม่นะครับในส่วนของฝั่งขวาเนี่ย
อื ม
ถ้าคุณจะทำกิจการอย่างอื่นเช่นทำรีสอร์ทหรืออะไรอย่างเงี้ยหนึ่งมันเข้าเงื่อนไขที่จะอนุญาตได้ไหมในตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความปลอดภัยทางทหารเนี่ย
ครับ ครับ
มันทำประโยชน์กิจการอย่างอื่นได้ไหม ถ้าสมมุติว่าทำได้อย่างเช่นประกอบกิจการรีสอร์ท
อือฮึ
คุณให้เช่าได้หรือไม่นะครับ
ครับ
คุณต้องประมูลหรือเปล่าเพราะการให้เช่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนมีสิทธิ์ได้รับการเช่า
อือฮึ
การเช่ามันจะมีได้เฉพาะ เอ่อเป็นการสงเคราะห์ของรัฐที่จะจัดให้กับประชาชน
ครับ อืม
ที่ไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่จะไปอาศัยเช่าอยู่ได้นะครับที่จะได้เช่า
ครับ อืม ครับ
ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ไม่เข้าเงื่อนไขเนี่ยมันต้องประมูลเพื่อเอารายได้แข่งขันกันในด้านราคาเพื่อเอารายได้ ผลประโยชน์สูงสุดเข้ากับรัฐครับผม
ครับ ซึ่งที่บริเวณนั้นก็มีมูลค่าค่อนข้างสูงเหมือนกันในการที่จะเข้าไปทำรีสอร์ทหรือทำอะไรหลายๆอย่างนะครับท่าน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ นะฮะ ครับผม
และในอนาคตเนี่ยบริเวณโดยรอบเนี่ยจะมีการตรวจสอบอีกไหมครับท่าน
เอ่อตอนนี้คือมันต้องเป็นหน้าที่ของฐานทัพเรือนะครับและธนารักษ์จังหวัดชลบุรีจะต้องช่วยกันนะครับ
ครับ อือฮึ
หนึ่งช่วยกันทำหน้าที่หน่อยนะครับเพราะว่าหนึ่งเรามีหน้าที่แล้วเนี่ยเราละเว้นไม่ได้หรอกนะครับ
ครับ
ไม่ใช่หมายความว่าการทำหน้าที่ของเราคือการรังแกประชาชนไม่ใช่นะครับ
แต่มันคือหน้าที่
แต่ทำยังไง ในการทำหน้าที่ของเราเนี่ยทำให้ประชาชนเขาได้รับความเป็นธรรมและอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมายอันนั้นสำคัญกว่าเพราะว่าอย่าลืมว่ากฎหมายคือระเบียบหลักของประเทศนะครับที่จะทำให้สังคมเนี่ยอยู่กันอย่างสงบสุขแล้วก็ไม่ใช่เป็นการแข่งแย่งผลประโยชน์
ครับ อื ม ครับ
ใครมือมือยาวสาวได้สาวเอาใช่ไหมครับ
มือขยาวอืมครับ
เพราะทุกคนต้องต้องมีสิทธิ์ในที่ดินของรัฐเช่นเดียวกันครับ
อืม ครับ จบในจากเรื่องนั้นไป
ครับ
พอมาถึงในเรื่องของจังหวัดชลบุรี หรือว่าบริเวณที่มีการ อ่า ติดกับ ชายฝั่งทะเลยังไงครับ
อ่าฮะ
มีเรื่องใดเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติ ที่เราควรที่จะระวังหรือจับตามองเป็นพิเศษไหมครับท่าน
ในส่วนของพื้นที่นี้นะครับพื้นที่ชลบุรีเนี่ยเป็นเขตปกครองพิเศษเนี่ยมี ประกาศ ของกระทรวงทรัพย์นะครับซึ่งซึ่งแตกต่างจากพื้นที่อื่นมากนะครับในพื้นที่บริเวณนี้แต่ในส่วนนี้
ครับ
จริงๆแล้วมันก็มีปัญหาความซับซ้อนแต่ว่ายังไม่ปรากฏเป็นคดีที่ที่ทางปปช
อืม
จะต้องเข้าส่วนกลางจะต้องเข้ามาตรวจสอบแต่ในพื้นที่เนี่ยมีการเข้ามาตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ แต่ข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องสอบถามจากทางชลบุรีหรือภาคสองอีกทีหนึ่งครับ
อืม ครับ แล้วถ้าในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติล่ะครับท่าน
ครับ
เอ่อ มีการรุกล้ำหรือมีการใช้ประโยชน์ผิดรูปผิดแบบยังไงไหมฮะ หรือว่ามีการ
ในพื้นที่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่เป็นข้อมูลทางคดีตอนนี้ยังมีน้อยมากนะครับที่เป็นเรื่องร้องเรียนแต่ถามว่ามีไหมก็คงคงเนื่องจากเป็นเมืองใหญ่และเป็นเมืองเศรษฐกิจยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ปรากฏ
อืม อืม
เรื่องร้องเรียนเข้ามาหรือว่าทางเรายังยังยังไม่พบ
ครับ
นะครับใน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 ตอนในตอนนี้นะครับ
ได้ครับ ครับ สุดท้ายนี้อยากให้ท่านฝากถึงช่องทางในการแจ้งเบาะแสหรือร้องเรียนต่างๆ เกี่ยวกับการพบเห็นคดีที่เกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติตรงนี้หนึ่งครับท่าน
ครับ คือ ในปัจจุบันนะครับทางสำนักงานปปชเนี่ยมีหน่วยงานที่เป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะคดีด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย ซึ่งคดีประเภทนี้นะครับมีความยุ่งยากจำเป็นจะต้องใช้เจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะ ด้านจริงๆนะครับที่จะต้องมาทำคดีนี้ไม่เหมือนกับคดีทั่วไปนะครับมีการพิสูจน์เรื่องเจตนาการกระทำความผิดเนี่ยยากมากนะครับ
ครับ
แต่หลังจากที่เรามีสำนักไต่สวนคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นสำนักเฉพาะทางแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับช่องทางในการแจ้งเบาะแสนะครับถ้าพบ ปัญหาเรื่องการทุจริตไม่ว่าจะเป็นการบุกรุกที่ดินของรัฐบุกรุกที่ดินป่าไม้อุทยานนะครับป่าสงวนแห่งชาติพื้นที่อนุรักษ์ทั้งหลายนะครับรวมทั้งการลุกล้ำลำน้ำนะครับล้วนเป็นคดีที่อยู่ใน สำนักไต่สวนคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งเรื่องสารพิษนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยเราจะเน้นให้ความสำคัญในเรื่องนี้ด้วยนะครับสามารถที่จะ แจ้งเบาะแสได้ทางทางเว็บไซต์ของสำนักงานปปชนะครับทางสายด่วนแล้วก็ ถ้าอยากพบกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับให้สามารถไปพบกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ของสำนักงานปปชประจำจังหวัดและประจำภาคทั้งเก้าภาคได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
เรายินดีที่จะ เข้าไปช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหา
อืม
อย่างเต็มที่ครับผม
ครับ ไม่ต้องกลัว
ไม่
ในเรื่องของจะทำผิดอะไรยังไง อย่างน้อยมาปรึกษามาคุยกันก่อนได้ใช่ไหมครับท่าน
ครับผม ใช่ได้ครับใช่ครับเพราะจริงๆเนี่ยแม้กระทั่งคนที่แจ้งเบาะแส ถ้าได้รับอันตรายนะครับเราก็มีกระบวนการหรือว่า
ครับ
กระบวนการในการคุ้มครองนะครับผู้แจ้งเบาะแสหรือพยานในการที่จะแจ้งเบาะแสให้เราได้รับทราบในการมีการคุ้มครองซึ่งปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มีการมีเซฟเฮาส์ให้อยู่มีค่าใช้จ่ายให้ด้วยนะครับเราคุ้มครองดูแลอย่างดีนะครับ
อืม ครับ
ส่วนผู้ที่ร่วมกระทำความผิดถ้าสามารถแจ้งเบาะแส เป็นประโยชน์ในการที่จะเอาผู้กระทำความผิดที่เป็นตัวการสำคัญได้เราก็มีการคุ้มครองนะครับเขาเรียกว่าคุ้มครองพยานครับ
ครับ
ไม่ให้ไม่ให้ได้รับการลงโทษนะครับ
อืม ครับ วันนี้ก็ครบถ้วนนะครับในเรื่องของการที่พบเห็นการกระทำความผิดนะครับ สามารถโทรแจ้งได้ที่สายด่วนปปชหนึ่งสองศูนย์ห้านะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับผม
ครับ
คงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่ทรัพยากรธรรมชาติสวยๆเหล่านี้นั้นจะถูกนำไปใช้ประโยชน์โดยมิชอบรวมถึงได้มีการลุกล้ำพื้นที่ที่เป็นสิทธิ์ของประชาชนทุกคนนะครับ สำหรับผู้ชมนะครับที่มีข้อร้องเรียนหรือการแจ้งเบาะแสคอร์รัปชันสามารถโทรได้ที่สายด่วนปปชหนึ่งสองศูนย์ห้านะครับมาร่วมสร้างสรรค์สังคมให้ดีและโปร่งใสไปพร้อมๆกับเรานะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันแล้วครับผมและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ